ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างดลพบปัญหานะครับกับ Toyota Fortuner เบนซินนะครับ 2.7 นะครับ มาด้วยอาการกินน้ำมันเครื่องหนัก นะครับ ทางท่านผู้ใช้รถแจ้งช่างดลนะครับว่าใช้งาน 1,000 โลนะครับ น้ำมันเครื่องหายครึ่งลิตร นะครับ เท่ากับวิ่ง 2,000 โล น้ำมันเครื่องหายลิตรต้องคอยเติมนะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานรถยนต์เบนซินนะครับ ที่พบปัญหารถมีอาการกินน้ำมันเครื่องนะครับ สังเกตนะครับ รอยรั่วบริเวณภายนอกก่อนนะครับสำหรับอาการที่มีน้ำมันเครื่องหายนะครับ รอยรั่วบริเวณภายนอกสำหรับเครื่อง Fortuner ตัวนี้นะครับ มีฝาหน้านะครับ แล้วก็มีฝาวาล์ว นะครับ แล้วก็มีอ่างเครื่อง สังเกตรอยรั่วที่พื้นบ้านก่อนนะครับ ถ้ามีรอยรั่วหยดเยอะๆ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้กินน้ำมันเครื่องนะครับ แต่คันนี้นะครับ มาด้วยอาการกินน้ำมันเครื่องหนักนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คนะครับ คันนี้เคยเปิดฝาสูบมาแล้ว แล้วก็ใช้เป็นอะไหล่เทียม นะครับ เพิ่งเปิดฝาสูบได้ไม่นานแล้วก็ใช้เป็นอะไหล่เทียม เพราะฉะนั้นปัญหาที่ตามมาก็คือ อาการที่เป็นเนี่ยนะครับ มีอาการกินน้ำมันเครื่องช่างนนท์ต้องเช็คใหม่หมดเลยนะครับ ก็คือเช็คปลอกวาล์วยางซีลวาล์วนะครับ แหวนลูกสูบนี่เช็คแล้วแหวนหลวม นะครับ น้ำมันเครื่องลงห้องเผาไหม้ แล้วก็ท่อไอเสียแฉะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับทำไมรถคันนี้ถึงกินน้ำมันเครื่องหนัก นะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับ สามารถทำได้แก้ไขได้นะครับ โดยการทำ complete overhaul นะครับ เปลี่ยนแหวนลูกสูบนะครับ เดี๋ยวเช็ค liner เช็คปลอกก่อนนะครับ เพราะถ้าท่านเปลี่ยนแหวนใหม่เป็นรูปทรงกลมครับ แต่ถ้าปลอกเบี้ยว นะครับ เดี๋ยวก็มีอาการเดิมครับ กินน้ำมันเครื่อง เพราะฉะนั้นต้องเช็คละเอียดนะฮะ เช็คปลอกสูบด้วยนะครับ เปลี่ยนแหวนลูกสูบนะครับ แล้วก็เช็คปลอกวาล์วถ้าปลอกวาล์วหลวมก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้กินน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ยางหมวกวาล์วยางซีลวาล์วนี่แหละครับ สาเหตุหลักๆที่พบในรถเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 Fortuner นะครับ ที่พบปัญหาอาการกินน้ำมันเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้ารถวิ่งเกิน100,000กิโลนะครับมันตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่อง ตรวจสอบรอยรั่วบริเวณภายนอกด้วยนะครับ ถ้าพบนะครับ อย่าลืมแก้ไข รีบแก้ไขนะครับ ไม่ควรปล่อยไว้นาน ไม่เช่นนั้นแล้วชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์นั้นอาจได้รับความเสียหาย เพราะนั้นท่านจะเสียค่าใช้จ่ายแพงแบบนี้นะครับในการเปิดฝาสูบนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินหลักหมื่นนะครับ แต่ถ้าเราดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเนี่ยเราจะเสียเงินไม่แพง ฝากท่านผู้ใช้รถทุกท่านนะครับธนดลออโต้เซอร์วิสแอนด์ออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอย 52 ซ่อมจบบทปัญหากว่า 20 ปีแห่งการบริการนะครับ อย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับ เข้ารับบริการตรวจเช็คอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ ทุกวันพฤหัสติดตามไลฟ์สดทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car ทุกวันพฤหัสเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ ถามตอบปัญหารถยนต์กับช่างดล Master Car นะครับ และทุกวันเสาร์ครับทาง FM 105 5โมงถึง6โมงเย็นรายการ Master Car นะครับ ถามตอบปัญหารถยนต์กับช่างดล Master Car เวลา5โมงถึง6โมงเย็นทาง FM 105 นะครับ แล้วก็มีไลฟ์สดด้วยทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับ แล้วพบกันนะครับ